สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอังคารย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวอังคารย้ายในครั้งนี้นะคะ คือย้ายในวันที่3ตุลาคมค่ะยาวไปจนถึงวันที่15พฤศจิกายนปี 2566 นับ โดยรวมแล้วบวกลบไม่เกินเดือนครึ่งนะคะเดือนกว่าๆและดาวอังคารย้ายครั้งนี้นะคะท่านจะเป็นยังไงบ้างดาวอังคารเป็นตัวแทนด้านการเงินของชาวราศีมีนค่ะแล้วครั้งนี้การเงินของท่านจะเป็นยังไงท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างหรือไม่หรือรายจ่ายของท่านนั้นยังคงจะเพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะดาวอังคารย้ายในครั้งนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ท่านวิตกกังวลใจอยู่นะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินของท่านนั้น ถือว่ามีให้ใช้จ่ายขอเพียงอย่างเดียวค่ะให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายก็พออย่าเพิ่งตามใจตัวเองช่วงนี้นะคะท่านจะอยากได้นั่นอยากได้นี่ซึ่งเป็นของใช้จุกจิกแหละแต่มันก็จะมาริดรอนเงินในกระเป๋าของท่านค่อนข้างที่จะเยอะนะคะรายจ่ายของท่านจะหมดไปกับการอยากมีอยากได้ของท่านค่ะการเงินของท่านในช่วงนี้จะเป็นลักษณะรายจ่ายจุกจิกนั่นเองนะคะเช่นซื้อนั่นซื้อนี่ซึ่งเป็นการซื้อ ปกติทั่วไปไม่ใช่การจ่าย ในลักษณะเป็นเงินก้อนหรือว่าจ่ายทีละเยอะๆที่ผ่านมานะคะการเงินของท่านนี่จ่ายบางครั้งนะคะ จ่ายไปทีเงินในบัญชีนี่ยุบไปเยอะหรือว่าเงินในกระเป๋านี่ ยุบไปเยอะเลยทีเดียวแต่สำหรับในช่วงนี้การเงินจะเป็นการจ่ายแบบจุกจิกซื้อนั่นซื้อนี่นะคะ ที่สำคัญในช่วงนี้การเงินของท่านจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าจะได้ไม่มากคือพูดง่ายๆมีโชคมีดวงได้เงินแต่การเงินจะได้ไม่มากนะคะเงินพิเศษที่เข้ามาจะเป็นลักษณะมีมาเรื่อยๆสมมุติหากท่านทำมาค้าขายท่านก็มีผลกำไรนะคะแต่จะไม่ใช่ว่าได้ทีละเยอะๆได้มาทีเป็นกอบเป็นกำเต็มไม้เต็มมือคือมีผลกำไรหมุนเวียนในร้านค้าข้อดีท่านจะไม่มีคำว่าขาดทุนอย่างแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าชาวราศีมีนจะทำงานอะไรก็ตาม ค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการ รวมไปถึงท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ ช่วงนี้รายรับของท่านจะยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่างานที่ท่านได้ในช่วงลักษณะนี้นะคะ มักจะเป็นงานที่ต่อชิ้นหรือว่าต่องานค่าแรงอาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ สมมุตินะคะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ที่ผ่านมาต่องานท่านอาจจะมีรายรับมากกว่านี้นะคะ สมมุติท่านมีรายรับสัก100 บาทนะคะ แต่ในช่วงนี้ต่องานท่านอาจจะมีรายรับสัก5 บาท 50 บาทหรือ 60 บาท แต่ข้อดีงานจะมีมาเรื่อยๆ นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้ยังไม่ได้รับงานใหญ่ๆ หรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆ จะเป็นงานทั่วไปนะคะ งานของท่านในช่วงนี้ขอให้อดทนนิดนึง เพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับการทำงานหาเงิน แต่จะไม่แย่การเงินเป็นเงิน การเงินเป็นประและมรณะ เงินมีเข้ามือมาแต่จะไม่มากเท่าเดิม รายจ่ายมากจะเป็นรายจ่ายจุกจิก เช่นซื้อเสื้อผ้าเสริมสวยซื้อเครื่องสำอางที่ราคาไม่ค่อยแพงหรือว่า อยู่ๆก็มีนู่นนั่นตกหล่นแตกต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน คือพูดได้ง่ายรายจ่ายมักจะเป็นรายจ่ายทั่วไป ช่วงนี้การเงินของชาวราศีมีนมักจะสัมพันธ์กับการงานค่ะ เงินที่ ท่านจะได้จะเกี่ยวกับงานที่ท่านทำนะคะ งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ท่านจะทำสำเร็จมีทางแก้ทางออก ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่าง ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ บางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ งานมีมาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะยังคงยุ่งๆและวุ่นวาย มีดวงได้นำงานเก่าๆที่ท่านเคยทำกลับมาทำใหม่ บางท่านก็จะมีการนำโปรเจกต์เก่ากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ หรือมีอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีน ท่านจะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านนั้นเคยไปมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปมานานแล้วนะคะ และท่านมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา ข้อดีค่ะ ท่านยังคงมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ชาวราศีมีน แต่ว่าอุปสรรคของท่านในช่วงนี้คือคนที่เกี่ยวข้องกับการงานของท่านนั่นเองค่ะ คนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดรำคาญใจอึดอัดลำบากใจ ทำให้งานของท่านล่าช้าติดขัดมีปัญหา ที่สำคัญท่านจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดหลายครั้ง ช่วงนี้ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอนะคะ อยากจะขอเตือนนะคะ ชาวราศีมีน หลังจากวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป นะคะถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะข้อนี้ขอให้ท่านนั้นในช่วงนี้นะคะขอให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลาจะขับรถเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ หากที่ผ่านมาท่านขับรถเร็วช่วงนี้ขอให้ท่านขับช้าลงและจะก้าวเดินก็ระมัดระวังลื่นสะดุดหกล้มหรือว่าเตะนั่นชนนี่ระวังน้ำมันกระเด็นน้ำร้อนลวกนะคะคือพูดได้ง่ายหลังจากวันที่ 17 ตุลาคมระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวและให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆค่ะเพราะช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะที่ผ่านมาท่านแข็งแรงไม่ค่อยจะเจ็บป่วยแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่รายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพของท่านจะเพิ่มขึ้นขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะโดยเฉพาะอุบัติเหตุค่ะเพราะว่าในหลังจากวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปดาวราหูย้ายนั่นเองนะคะการย้ายของดาวอังคารในครั้งนี้นะคะขอให้ท่านอดทนนิดนึงพอผ่านพ้นช่วงนี้ไป หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะการทำงานก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยต้องพยายามมากกว่าปกติแต่ข้อดีนะคะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะได้ไม่มากแต่ท่านจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือโดยเด็ดขาดเพราะว่ารายจ่ายของท่านในช่วงนี้จะเป็นรายจ่ายจุกจิกมากกว่าค่ะที่ผ่านมารายจ่ายของท่านมักจะเป็นรายจ่ายที่หนักๆและปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะมีทางแก้ทางออกในช่วงนี้แต่ให้ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดระวังโทรศัพท์เสียโน้ตบุ๊กมีปัญหานะคะระมัดระวังอุปกรณ์การทำงานมีปัญหาค่ะพยายามสำรองข้อมูลเอาไว้หลายๆที่โดยเฉพาะข้อมูลที่สำคัญช่วงนี้มีปัญหาที่ท่านต้องพบเจอ นะคะแต่ว่าท่านจะแก้ไขได้ไวเพราะว่าเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ท่านคุ้นชินท่านใดที่ค้าขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านนะคะค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยให้ขยันทำการตลาดจัดโปรโมชั่นอย่าเพิ่งสต็อกสินค้าให้ท่านระบายสินค้าที่มีอยู่ออกไปก่อนการเงินมีให้กินมีให้ใช้แม้แต่ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตามขอเพียงอย่างเดียวค่ะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆอย่าเพิ่งตามใจตัวเองมากนักอะไรที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อหามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้ประคับประคองการเงินของท่านให้ดีๆช่วงนี้การติดต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยื่นเรื่องยื่นเอกสารจะมีอุปสรรคอยู่บ้างท่านจะต้องตามงานตามเรื่องเรื่อยๆหรือหากเอกสารโดนตีกลับมาเขาอาจจะขอนั่นขอนี่เพิ่มเติมก็ให้ท่านนั้นเร่งดำเนินการและยื่นเรื่องเข้าไปใหม่ท่านจะทำสำเร็จแต่ว่าจะมีติดขัดล่าช้ามีอุปสรรคก่อนเสมอ ต้องทำซ้ำแต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จนะคะโดยรวมช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยจึงจะสำเร็จต้องอดทนและพยายามมากกว่าปกติการเงินถึงแม้ว่าจะได้ไม่เต็มไม้เต็มมือมากนักแต่ก็ถือว่าไม่มีคำว่าเงินขาดมือมีมาไม่ขาดอย่างแน่นอนการเจรจาต่อรองต่างๆถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองด้วยนะคะหากท่านติดขัดมีปัญหาก็ให้ท่านนั้นเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเพราะว่าคนที่เคยช่วยเหลือท่านมายังคงคอยช่วยเหลือท่านและในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันท่านใดที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้ท่านมักจะได้ทำงานที่ยากๆและจะมีงานแก้งานซ่อมเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยแต่โดยรวมท่านจะสามารถรับมือกับงานได้ขอให้ท่านอดทนค่ะช่วงนี้การเงินมีกินมีใช้แต่จะไม่เหลือเก็บออม ถือว่าไม่แย่แต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนอย่าได้ประมาทนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะชาวราศีมีนกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ